ได้เจอกันแล้วมดดำ vs แบมแบมโผกอดกันแน่น หากยังจำกันได้มดดำคชาภาพิธีกรคนดังกับแบมแบม GOT7 เคยตกเป็นประเด็นดราม่าร้อนๆจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์มาแล้วจากเรื่องราวที่ มดดำอ่านข่าวกระแสความโด่งดังของเหล่าศิลปินเคป๊อปสัญชาติไทย จนแฟนๆไม่พอใจมองว่ามดดำจับศิลปินมาเปรียบเทียบกัน เป็นเหตุให้ฝ่ายพิธีกรดังต้องขอโทษขอโพยไป และนับจากเหตุการณ์นั้นการอ่านข่าวบันเทิงของมดดำก็ซอฟต์ลงไปเยอะ ล่าสุดคู่นี้เขามีโอกาสได้เจอกันครั้งแรก หลังหนุ่มแบมแบมเดินทางกลับมาไทย เพื่อร่วมงานสงกรานต์ Waterbomb 2023 งานนี้มดดำลงคลิปโมเมนต์ที่ทั้งคู่โผเข้ากอดกันแน่น พร้อมข้อความว่า ในที่สุดก็ได้เจอกันสักทีเนอะ @แบมแบม1A ขอบคุณ @waterbombbangkokofficial @notvorarit ที่ทำให้เจอกันนะ ขอบคุณ @เพลินโลนะ